สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ isuzu Mu-x รุ่นใหม่ล่าสุดครับไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานครับวันนี้เราติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น isuzu Mu-x ครับมาดูการใช้งานกันว่าใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างครับผมครับอันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะเห็นว่าเราได้แปะกันรอยด้วยนะครับว่าไม่ให้สีรถเนี่ยเป็นรอยนะครับมาฟังก์ชันแรกเลยสวิตช์เดิมนะครับกด1ครั้งครับผม นี่ โอ้โหเปิดนุ่มๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับเท่านั้นเองนะครับแล้วเราจะมีสวิตช์ built-in มาให้ตรงนี้นะครับสามารถกดปิดจากตรงนี้ได้เลย นี่ ต่อมาครับจะเป็นการใช้งานผ่านรีโมทนะครับแต่เราแวะตรงนี้ก่อนดีกว่าครับนี่เรา built-in switch ภายในรถนะครับแบบตรงรุ่นเลยเห็นปะตรงสล็อตเลยนี่ครับกดค้างครับฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดออกมานะครับใช้ได้ทั้งงานทั้งเปิดและปิดนะครับผมสามารถกดเปิดกดปิดผ่านรีโมทรถได้นะครับโดยการใช้ปุ่มปลดล็อกรถนะครับ3ครั้งครับมา ฝาท้ายก็จะปิดลงนะครับแบบนี้โอ้โห นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วย นะครับฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยนะครับคือ Jam Protection นะระบบกันหนีบนะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูด้วย สมมุติว่าเราเก็บของอยู่เอ๊ะ นี่โอ้โหเป็นไงนุ่มมากๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าเราเก็บของอยู่แล้วฝาท้ายลงมาแล้วจะหนีบเรานะครับผมโอเคครับแล้วก็ยังได้ติดตั้งระบบ kick sensor นะครับสามารถเตะเปิดเตะปิดได้อะเดี๋ยวเตะปิดให้ดูไป นี่โอ้โห เป็นไงสบายมากถือของมาใช่ป่ะนี่เดี๋ยวผมเตะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งถือของมาปุ๊บเตะเปิดปั๊บนี่โอ้โหเสร็จปุ๊บโยนเข้าไปเลยไงถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจอยากติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น isuzu Mu-x อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Official Fanpage ตรงนี้นะครับแล้วก็ TikTok Line ID อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับหรือถ้ารุ่นอื่นก็ถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ